เคาะลูกหนังจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง toon united แฟนผีก็เตรียมเฮได้เลยนะครับหลังจากที่ lisandro martinez นั้นก็เตรียมที่จะ comeback นะครับในช่วงปลายเดือนนี้นะครับหลังจากฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หัวเข่านะครับทางซ้ายฉีกพร้อมที่จะช่วย manchester united แล้วก็ทีมชาติอาร์เจนตินาอีกครั้งหนึ่งนะครับ lisandro martinez นะครับเซนเตอร์แบ็กของ manchester united นั้นก็พร้อมที่จะกลับมาลงสนามช่วยให้ man united ได้แน่นอนนะครับในช่วงปลายเดือนตุลาคมหรือช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับจากรายงานของ ที วาย ซี สื่อชื่อดังของประเทศอาร์เจนตินานะครับประกาศหลังวัย ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับซึ่งย้ายมาจากอายักซ์นะครับเล่นให้กับโออาร์แกแมนยูไนเต็ดนั้นตั้งแต่เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะครับได้รับอาการบาดเจ็บนะครับเอ็นไขว้หัวอาเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาดนะครับหรือว่า เอ ซี แอล นั่นเองนะครับซึ่งหมดสิทธิ์ช่วยให้กับแมนยูไนเต็ดมาตั้งแต่ช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับล่าสุดนะครับสื่อชื่อดังของอ่าเมื่อของอาร์เจนตินานะครับก็ได้มีการรายงานว่าผลการประเมินสภาพร่างกายของลิซานโดร มาร์ติเนซเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเป็นผลออกมาบวกมากๆนะครับซึ่งความหมายความว่าเขาได้เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของกระบวนการในการฟื้นฟูร่างกายแล้วและก็พร้อมที่จะกลับมาฝึกซ้อมกับทีมเต็มรูปแบบนะครับหลังจากช่วงพักเบรกทีมชาตินี้นะครับซึ่งคาดว่าจะกลับมาฟิตสมบูรณ์แล้วก็คืนสนามได้ในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับแน่นอนว่านะครับเรื่องนี้ถือเป็นข่าวดีข่าวดีที่ไม่ไม่เพียงแต่สำหรับ manchester united นะครับแต่รวมไปถึงทีมชาติอาร์เจนตินาด้วยนะครับเนื่องจากว่าเลโอเนลสโกลอาสกาโลนีนะครับกุนซือของทีมชาติของทีมชาติอาร์เจนตินานั้นก็มีแผนที่จะดึงเขาไปช่วยในศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายปี สองพันยี่สิบหก อีกด้วยนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งปราการหลังที่แฟนผีนั้นก็ค่อนข้างที่จะรอคอยเนื่องจากว่าในแผนของอาโมลิมอาโมลิงนะครับในส่วนของการเล่นหลังสามนะครับลิซานโดร มาร์ติเนซถือว่าเป็นปราการหลังฝั่งซ้ายที่ออกบอลได้ดีนะครับแล้วก็น่าจะโดดเด่นที่สุดในแผงหลังเลยก็ว่าได้นะครับเนื่องแล้วก็ที่สำคัญในขณะนี้ที่ใช้ลุคชออยู่ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่โดยเฉพาะเรื่องของเกมรับก็เลยทำให้แฟนผีนั้นก็รอการกลับมาของลิซานโดร มาร์ติเนซอยู่ณขณะนี้นั่นเองครับและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง toon united แล้วก็ฝากที่ชมรมจ่าแตงแอดตูนใส่สามกันด้วยนะครับเพราะว่าชมรมของพวกเรานั้นก็มีทั้งฟุตบอลสดแล้วก็แนวทางสุดชัยไลกันให้ทั้งวี่ทั้งวันนานาทัศนะก็มาจากผมเองครับจ่าแตงยังไงก็ฝากกันด้วยที่ชมรมจ่าแตงแอดตูนใส่สามครับ